ที่จังหวัดเลยครับที่ตอนนี้ไปเรียกได้ว่ามีผู้ประสบภัยอยู่ในเรื่องของอุทกภัย ซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดเลยครับเพิ่นก็ได้มีการลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าการซอยเหลือผู้ประสบอุทกภัยนะครับชาวอำเภอวังสะพุงโดยตนเองครับ นายชัยพจน์จรูญพงศ์ครับผู้ว่าราชการจังหวัดเลยพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเลยพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องครับได้มีการลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าการซอยเหลือผู้ประสบอุทกภัยจากสถานการณ์น้ำป่าไหลหลากนะครับเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎรถนนและก็พื้นที่การเกษตรในพื้นที่บ้านหนองงิ้วและก็บ้านเลาตำบลหนองงิ้วอำเภอวังสะพุงโดยเจ้าหน้าที่อุทยานและกจิตอาสาครับได้ร่วมการบูรณาการกันเร่งซอยเหลือผู้ประสบภัยโดยแก้ไขระบบไฟฟ้าน้ำประปาให้ใช้ได้ตามปกติและก็ประสานหน่วยงานต่างๆในพื้นที่และก็อำเภอใกล้เคียงเพื่อขอนะครับกำลังสนับสนุนและก็อุปกรณ์ปฏิบัติงานที่จำเป็นเพื่อซอยเหลือประชาชนในเบื้องต้นทั้งนี้ครับอำเภอวังสะพุงนะครับได้มีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่จัดอุปกรณ์สำหรับปฏิบัติงานเฉพาะกิจด้านการบรรเทาทุกข์ฟื้นฟูผู้ประสบภัยรถน้ำจำนวนสามคันรถเก็บขยะจำนวนสี่คันและก็จัดเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานนะครับเช็ดความสะอาดล้างบ้านเรือนประชาชนและก็ถนนให้สามารถสัญจรไปมาได้สะดวกรวมถึงสำนักงานสาธารณสุขอำเภอวังสะพุงนะครับได้มีการจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่สำหรับดูแลผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการและก็ผู้สูงอายุอีกทั้งคณะครูและก็นักเรียนจากวิทยาลัยเทคนิคเลยก็ได้มีการเปิดจุดให้บริการซ่อมแซมนะครับเครื่องจักรกลการเกษตรรถยนต์รถจักรยานยนต์เครื่องใช้ไฟฟ้าเพื่อซอยเหลือผู้ประสบภัยในเบื้องต้นอีกด้วยครับ